มื้อนี้วันที่
นี่
10
จี
14 15 16อีกมื้อสองมื้อก็ออกแล้ว เพราะว่าคลิปนี้เราอาจจะถ่ายตั้งแต่วันที่14นะคะ คลิปแรกนนทิยาลงไปแล้วมื้อนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายถ่ายคลิปพอลี่อยู่พอเมายางมาโอ้ยไอเขาเอิ้นความบังเอิญบ่มีเด้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คำว่าบังเอิญมันไม่มีแสดงว่ามีบุญบารมีต่อกันอ้ามื้อนี้ขึ้นนุ่งเสียงามแท้
เออมันเริ่ม
เสียไผซื้อให้
มันมักสาวหรอก
เสียชื่อเมื่อนั้นน่ะ
เอาเงินให้500ไปซื้อเสื้อนี่บ่
เออที่เสีย
ตัวละเท่าใด
140ที่ตัวอะไร10 บาท
งวดนี้รู้สึกพ่อเมามาแปลกๆนนทิยาสัมภาษณ์คลิปแรกก็เว้ารู้เรื่องคลิปนี้ก็เว้ารู้เรื่องแล้วบ่เว้าภาษาเก๊กภาษาจีนเว้าภาษาไทยภาษาลาวรู้เรื่องหมด
เออ
โค้งสุดท้ายสิให้ FC ตัวใดตัวที่มันจะออกพ่อเค็งๆจักสองคู่นะพ่อเอาน้อยๆแคนๆ
ก็ 6 5 6 6 5
56
6 5
65
เออ7 7 6 7 6 6 7
76 67มีเลขสามตัวบ่
สามตัว
สามตัวมีตัวใดแน่
โอ้หกเออ632ลองเหมือนกัน632 632ซื้อบ่ซื้อกลับบ่326 326 632 326
ตัวใดอีกพ่อ
หกเออ
ตัวใดที่จะมันจะออกสองตัวสามตัวสี่ให้หนูเบิ่งได้พ่อ
6 4 6 4 5
อ๋อมี6 4 5พร้อม
6 4 5 5 4 6
6 4
คือสามตัวเออสองหลักก็ได้
5 5 4 6จังสี่บ่
เออ
เอาตัวใดนี่สี่สี่หนูสิวงกลมให้ตัวใด
632 326 6 4 5 5 4 6
เออเว้ารู้เรื่องหมดเลยวะ
เออ
ตัวใดมานี่ตัวใดที่จะออก6
6 5
5 5 6 7 6 6 7
6 5 7 6 6 5 6 7 7 6 5 6
ใส่ตัวใด
5 6 7 6
บ่ FC สิลงทุนตัวใดผมชี้เบิ่งดู
สองตัวนี่หลักสิบนี่สี่หลักเราซื้อกลับกันเลย6 5อุ้ย5 6 7 6
โอ้ชี้บ่ได้เด้อตัวนี้
5 6 7 6วนสี่ถือ
6 5 6 7
6 7
6 5 6 7
เอาเข่งๆตัวใดเอาตัวเดียวหางเดียวโดดๆซี่ซี่
หางเดียว
จ้าตัวที่มันจะออกเอา
ที่มา56กับ76นี่
เอาซ้ำนั่นแมันปะ
เออ56 76ก็ได้ทุกตัวนี่ไปน้องที่ซื้อก็ซื้อเบิดเลยนี่
สามตัวนี่
เออสามตัว 4อุ้ย5 4 6 6 4 5 6 3 2 3 2 6
เพิ่นเว้ารู้เรื่องเว้ารู้ถูกหมด
6 3 2 3 2 6 6 4 5 5 4 6เอาตัวสองหลัก
จ้าตัวใดสิออกพ่อ
6 4 5 5 4 6นี่ลงไปซื้อ
ให้วงกลมตัวใดพ่อให้วงกลมตัวใด
ลง6 4 5ก็ได้6 4 5 5 4 6 ก็
นั่นบ่ตัวที่จะวงกลม
ซื้อกลับ 6 4 5
นี่บ่
5 4 6
6 4 5 5 4 6นี่บ่แต่เลขสองตัวจะให้นนทิยาวงกลมตัวใด
สองตัวเอา56กับ65ก็ได้ หันมาซื้อ ทั้งนี้6 7 7 6
นี่บ่ นี่ซ้ำนี่เป็นบ่
ครับนี่นะ
มื้อนี้สิไปไสคือแต่งตัวงามแท้
ว่าที่ไปในบ้านบัดนี้
น้อง
ไปเรียนในบ้านเฮ็ดงาน
เพิ่นบอก 6 5 5 6 7 6 6 7นะคะ
เที่ยวเข้าบ้านดูเสียว่าแม่นมักสาวหรอก
แล้วเลขสามตัวมี6 3 2 3 2 6 6 4 5 5 4 6ตัวที่วงกลมให้คือ6 4 5 5 4 6นะคะ
มันจะตัวป่ะนี่
เลขสองตัววงกลม6 5 5 6นะคะ
ตอนนี้มันจะตัวป่ะ มันจะหลักป่ะ
เสียให้มักตัวใดเพราะว่าตัวใดเป็นตาเป็นเงินเป็นทองมันก็บ่ออกแสงเนาะพ่อเนาะ เอาเข่งๆเนาะพ่อ
มัน6 4 5กับ5 4 6นี่
บ่ค่ะคันให้ซื้อสลากกินแบ่งนี่6 4 5 5 4 6เลยแม่นบ่
ซื้อกลับซื้อสามตัว6 4 5 5 4 6ซื้อกลับเขาซื้อกลับ
จ้า
สามตัวนี่ ซื้อกลับ
จ้า
มีเกี่ยว6 3 2 3 2 6เขาซื้อกลับเลย
ที่จริงเลขพ่อเมามันมีแค่สองคู่ได้พี่น้องเขียนกลับกันซื่อๆมันเลยหลายคู่
นี่กลับกัน
เอาเลขสามตัวมีแค่สองคู่แล้วเลขสองตัวก็มีแค่สองคู่เลขบ่หลายนะคะ
เลขหลักสิบมันมีอยู่ เลขหลักสิบมันมีอยู่ สองหลัก สองหลักหลักตัวนี่สามหลัก
เพิ่นเป็นคนพิเศษ
หลักตัวนี่ก็ สองหลัก
แม่นเลขบ่หลายตัว
สามตัวตัวสามตัวนี่สองหลัก
เลข632กับ326มันเป็นเลขตัวเดียวกันเฮาเขียนกลับซื่อๆเลข 6 5 645กับ546ก็เลขตัวเดียวกันกับเขียนกลับเฉยๆ
ตัวเดียวกันเขาเขียนกลับ เมื่อกี้เจอ 6 6 3 2ก่อน
จ้า
เขามา3 2 6เขามาซื้อกลับ
จ้า
แต่มันออกแม่ไม่ใช่ได้นะผมไม่ซื้อกลับ
เพิ่นเว้ารู้เรื่องพี่น้องคำมือเพิ่นสิบ่รู้เรื่องคือวันพระวันโกนเพิ่นสิเว้าอีกภาษาหนึ่ง แล้วเพิ่นก็เว้าเก๊กเว้าแก้วถ้าบ่ได้บ่แม่นวันพระวันโกนนี่สิล้านเปอร์เซ็นต์เว้าคือคนรู้เรื่องทุกอย่าง
มื้อนี้ได้การเด้ มื้อนี้ได้การ
อันมื้อนี้บ่มีงานติพ่อได้ไปเผาแก่บ่
ได้
ได้เอาแก่มาเผาขายบ่
ไป ทั้งมือก็ได้ไปขายอยู่ ไปขอเขาจ้อง ขายให้ยายผิด
ผู้ใดซื้อให้เสื้อตัวนี้กับผ้าตัวนี้คืองามแท้
เออ ซื้อเอาเองซื้อเมื่อสมัยน้อย
โอ
เย็นเฮียน้ที่ขาวเย็นที่ขาวเย็นขาวเย็น
เฮียนหมู่เย็น
มีเย็นได้
เพิ่นขายเสื้อผ้าอยู่บ่บ่แม่นเฮียนแม่เขียวบ่ขายเสื้อผ้า
ขายอยู่เขาเจ้ารับมาขาย
อืมอ้าวพี่น้องสรุปว่าแนวทางของพ่อเมาเลข3ตัว
บ้อมพา เสียเชื่อเสียว่ม
มี 632 326 645 546นะคะ เป็นตัวเน้นเลข2ตัว6556เป็นตัวเน้นรองลงมากับ7667นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ว่ามัน ถือว่าไม่เจ้าถือบ่หัวมัน
ถื
ถือหลายจะเงิน
อกได้แตะค่าน้ำมันรถ
เออ
<laughs> ถือว่าหลายแล้ว บ่กล้าซื้อหลายเนาะมันบ่ถือหลายงวดแล้ว
พอหมื่น พอหมื่น หมื่นหกหมื่นเจ็ดบ่
บ่ได้หลายปานนั้น
เออ
นะคะ ขอบคุณพ่อเมานะคะ ที่แบ่งปันให้ FC โชคดีนำเด้อเพิ่นสิได้ฝากค่ากาแฟมาให้
ครับ เออ
ถ้าเพิ่นบ่โชคดีเพิ่นบ่มีแนวสิฝากมาให้เด้
เออแม่น
อ นะคะพ่อเมาเราอัธยาศัยดีมากนะคะ รับจ้างช่วงนี้บ่มีงานเพิ่นก็ย่างเลาะอีตามนี่นะคะ
เออผมมีงานกับงาน
ไม่มีคำบังเอิญไม่เคยมีเนาะมีแต่บุญสมพงษ์กัน ถึงได้มาเจอกันนะพ่อเมานะ
เออ
นะคะ FC พิจารณานะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางของพี่เมา ทั้งพี่ทั้งพ่อนะพี่น้องเอา แนวทางของพ่อเมานะคะ บางครั้งก็มา3ตัวท้าย บางครั้งก็มา2ตัวล่าง บางครั้งก็มา2ตัวบนนะคะ มาได้ทุกแนวทางนะคะ บางครั้งก็ไปประเทศลาวบางครั้งก็มาประเทศไทยนะคะ
เออ
แนวทางของเพิ่นนะคะ FC พิจารณาเบิ่งนะคะนนทิยาก็
บ้านหมู่ก้อนนี่ ยายตุ้ยก็เขียนเลขเขียนเอาน้ำข่อยคือกัน
เขียนเอาไปซื้อเลขไทยเลขลาว
เออเลขนี่ที่เราบอกเจ้านี่
จ้านะคะเพิ่นเว้ารู้เรื่องนะ
บอกเจ้า เขาเขียนเอา
ให้ FC โชคดีนำเด้อเพิ่นสิได้ฝากค่ากับข้าวมาให้นะคะ
ผมยังว่า เออ
พ่อเมากันเพิ่นถือหลายๆก็ฝากมาให้พ่อเมาสิบ่ได้ลำบาก
ครับ
นะคะเว้ารู้เรื่องเมื่อนะคะ FC พิจารณานะคะ
อืม
ถ้าเพิ่นย่างผ่านมานนทิยาบอกว่าหยุดก่อนให้ถ่ายคลิปก่อนเพิ่นก็หยุดนะคะเพิ่นก็รอให้นนทิยาถ่ายคลิปพอดีแล้วก็ค่อยถ่ายคลิปเพิ่นเพิ่นเว้ารู้เรื่องนะคะ
เออ
ฮู้บ่นี่มันไผนี่
เออ
ไผ
มันก็ยาก
น่ะ
เยอะ
<laughs> เพิ่นบอกนนทิยารู้เรื่อง <laughs> โอ้ยสติเต็มร้อยแล้วพี่น้อง
ไปรักไปใส่คือเบียเดียว